เข้าสู่บูธสินค้าใหม่ของกิฟฟารีนนะคะ วันนี้ค่ะ แววก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์วัยเก๋า ตอบโจทย์วัยผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ที่จัดฟัน หรือว่าผู้ที่ใส่ฟันปลอมได้ดีเลยค่ะ นั่นก็คือยาสีฟันสูตรนี้เลยค่ะ เป็นสูตรที่ผลิตออกมาเพื่อเอาใจวัยเก๋าโดยเฉพาะนะคะ เป็นสูตรพิเศษค่ะ ความพิเศษของเขามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ เป็นสูตรเฉพาะที่มีความอ่อนโยนมากๆนะคะ สำหรับข้อ 2 นะคะ ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นนะคะ ก็คือเรื่องของฟลูออไรด์นะคะ เราใส่มากถึง 1,492 ppm ค่ะ ตัวฟลูออไรด์นะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการป้องกันฟันผุอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ ทุกท่านทราบหรือไม่คะว่าทำไมต้องใส่ฟลูออไรด์เยอะขนาดนี้ ผู้สูงอายุเนี่ยจะมีน้ำลายน้อยนะคะ เสี่ยงต่อฟันผุได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องใส่สารฟลูออไรด์นะคะ ให้มากกว่าคนปกติทั่วไปค่ะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับช่องปากได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะ ลดกลิ่นปากนะคะ และก็ยังช่วยในเรื่องของลมหายใจหอมสดชื่นยาวนานด้วยค่ะ ข้อ 5 นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยก็คือว่าตัวนี้นะคะ เราใช้ผงขัดอณูละเอียดจะไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟันนะคะ เคลือบฟันหรือว่าฟันปลอมนะคะ สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะ เราไม่ใส่สารฟอกฟันขาวนะคะ ที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุช่องปากค่ะ ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้านะคะ ได้ที่รายละเอียดข้างล่างนี้เลยค่ะ อยากให้ซื้อมากๆเลยนะคะ ซื้อไปฝากคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายได้เลยค่ะ